สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 15 ตุลาคม 2563 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ยังไม่เป็นระบบที่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่านะฮะมีโอกาสจะลงได้อีกนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นมีในระดับหนึ่งผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งที่ต่ำไปนะครับต่ำกว่าแท่งเดิมไปก็คือทำ lower low ทิ้งไว้นะครับนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะฮะบอกว่าอยากจะลงได้อีก1ชุดนะฮะ โดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นนะครับยังอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะมีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงแต่ทำได้แค่เป็นหลุมๆเท่านั้นนะครับนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงแล้วกันนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับเป็นรอบสัญญาณการเคลื่อนที่ระยะใกล้เท่านั้นนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ในการเคลื่อนที่ของเขานะครับเขายังกลับตัวอยู่ในโซนสูญญากาศก็แปลว่าในรอบการเคลื่อนที่ในระยะใกล้ของเขานั้นนะครับเขายังคงเป็นกรอบแคบๆนะครับเหมือนจะเป็นออกข้างซะมากกว่านะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะลงได้อีก1ชุดก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่4ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วเอาเต็มที่ก็3แท่งแล้วกันนะฮะก็ประมาณ 400-500 จุดนะฮะแบบนี้นะฮะ เมื่อวานนะฮะเมื่อวานเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่านะครับขอเบรกก่อนนะฮะหรือว่าเบรกเด้งหรือว่าการพักตัวเท่านั้นนะครับก็ผลปรากฏว่าก็เบรกขึ้นไปด้วย Action Market แล้วก็จบรอบสัญญาณนะครับแล้วก็เพิ่งเกิดรอบสัญญาณใหม่ทำให้ pattern นี้ก็เริ่มขยับเป็น pattern นิดนึงนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะฮะบอกว่าอยากจะลงได้อีก1ชุดโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นก็มีอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับส่วนตลาดสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังเป็นโมเมนตัมที่ไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับยังเป็นรูปที่ เป็นเนินเนินหลุมหลุมนะหลุมหลุมเนินเนินนะฮะก็นั่นก็หมายความว่านะครับเขาอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ชัดเจนนะครับตอนนี้ก็เข้ามาอาทิตย์ที่3แล้วนะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่ อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะคาดการณ์และสันนิษฐานได้ว่านะครับนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่หรือว่ารอบสัญญาณที่เกิดนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งเล็กๆนะครับในระยะใกล้มีโอกาสจะย่อตัวและการย่อตัวนี้นะครับเมื่อมันย่อตัวไม่แข็งแรงนะครับเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็นไซด์เวย์ไปก่อนนะครับ ทีนี้นะฮะเรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับตามระบบตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว3แท่งก็ประมาณอยู่แถวนี้ยังไม่ไกลนะบวกลบๆอยู่ นะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก1ชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็มีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวหรือว่าเป็นการพักเบรกย่อใช่ไหมฮะสรุปแล้วนะครับผลปรากฏว่าก็เบรกและจบรอบแล้วก็เป็นสัญญาณเล็กๆทิ้งไว้นะครับนะฮะแบบนี้ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก1ชุดนะฮะก็ขึ้นชุดเล็กๆทิ้งไว้นะฮะมีโอกาสที่จะขึ้นเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมีเยอะเลยทีเดียวนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้นะครับเราจะเห็นได้ว่านะฮะโมเมนตัมที่เกิดนั้นยังไม่แข็งแรงซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นรูปเนินนะไม่ได้เป็นรูปภูเขานะครับแล้วก็เป็น กรอบกว้างๆอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบแข็งแรงแล้วนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับส่วนแรงขายนั้นยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงเมื่อ ลักษณะการเคลื่อนที่ขั้นพื้นฐานนะครับไม่มีแรงที่จะขับเคลื่อนสักเท่าไหร่นะครับก็ทำให้รอบสัญญาณที่เกิดนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณแคบๆสั้นๆเท่านั้นนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์การประจำเดือนนี้นะฮะประจำเดือนนี้ประมาณวันที่ 31นะฮะถึงวันที่1นะฮะท่านที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนท่านที่นะฮะเคยลงเรียนแล้วนะครับ confirm ลงทบทวนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ